ดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ บนนะคะ 583 ล่าง 42 เนาะพี่น้อง แอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ เด่น 4 มา แต่มา 38 ตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ ก็เข้านะคะ ถือว่าไม่หลุดเนาะ เข้าหนึ่งคู่ก็ดีนะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ให้เด่นสายวิ่งนะคะ สายวิ่งก็จะมี 8 6 2 4 0 9 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 2 กับ 7 นะคะ พี่น้องคะเด่น 2 ก็จะมี 2 3 นะคะ 2 6 2 9 นะคะ ส่วนเด่น 7 นะคะ ก็จะเป็น 7 3 นะคะ 75 แล้วก็ 79 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 61 นะคะ 72 36 13 41 34 นะคะ แปลงล่างนิดนึงนะคะ ใครชอบตรงก็จับตรงได้เลยนะคะพี่น้อง ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น 2 6 2 9 7 3 7 5 นะคะ แล้วก็จะเป็น 34 นะคะ 31 นะคะ ใครอยากเข้าไลน์นะคะ SODA นะคะ SA 8805 นะคะ ก็จะหมดโปรโมชั่นพรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็จะปิดนะคะ ปิดนะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า